มาเที่ยวหาลูกพี่แล้วก็มาดู ไอ้นี่ ไดโน่ คิดว่าอยากจะซื้อ แต่ไม่มีตังค์ไงก็เลยมาดูก่อน
โอ้ระดับสจขนหน้าแข้งไม่ร่วง
หนูหนูไม่ใช่ผกกนะที่จะได้มีเงินเยอะๆ
คันนี้ปั่นไดโน่ไม่ได้อะแท่นระเบิด
ใช่เหรอ
แรงขนาด
แรงม้าประมาณร้อยกว่า แรง torque นี่โอ้โหพันกว่า แรงโมนี่ล้านกว่าเลยบิดทีนี่ล้อขาดเลยอะแบบ สเตอร์รูด
เอยโยผมเอ็กฟิปนะครับอยู่กับ
บังเซะมองเทพ
นี่แล้วก็นู่น
บังแบงค์ บังแบงค์มาขอนแก่น
เอ้านึกว่าผู้กำกับแบงค์
เอ้ย ผู้กำกับนะหนูบอกเลยอะหนูเคยผ่านมาก่อน แต่ก่อนเนี่ยเป็นผู้กำกับอยู่ทุกวันนี้แสดงเองแล้วผู้กำกับทาง เอ วี
เอ่อ
วันนี้มาเที่ยวร้านมาเที่ยวร้านบังหน่อย จะมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเกรงใจบังเขาไงงานเยอะเหลือเกินโทรไม่ค่อยอยากจะรับหรอก
เขาบอกบังไม่ค่อยรับสาย
บ่าโทรมาก็รับตลอดนะ
ไม่ได้รับโทรกลับเปล่า
โทร
ครับ
โทรกลับโคตรดึก
โทรดึก
วันนี้เรามา มาเที่ยวหาลูกพี่แล้วก็มาดู ไอ้นี่ ไดโน่ คิดว่าอยากจะซื้อ แต่ไม่มีตังค์ไงก็เลยมาดูก่อน
โอ้ระดับสจขนหน้าแข้งไม่ร่วง
หนูหนูไม่ใช่ผกกนะที่จะได้มีเงินเยอะๆพูดเล่นนะครับไปดูเลยป่ะพี่
แล้วเดี๋ยวโอ๊ตเดี๋ยวให้ดูทีเด็ดของบังด้วยหนึ่งคัน
ให้ดูเฉยๆเหรอ
ให้ดูให้ฟังเสียงด้วยอ่ะใช่ไหม
อ่ะให้เอางี้
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องอะไรมากหรอกแค่
ไม่ใช่หมายถึงว่าตัดไปเอาเข้าท่อนมัน
แค่บังแบบ ติดเครื่องให้เบิ้ลให้ฟังก็พอแล้ว
อ่าได้
เออแค่นั้นพอไม่อยากอะไรเยอะ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวเห็นเยอะเดี๋ยวอยากได้
คือคันนี้ปั่นไดโน่ไม่ได้อ่ะแท่นระเบิด
ใช่เหรอ
แรงขนาดนั้น
แรงม้าประมาณร้อยกว่า แรง torque นี่โอ้โหพันกว่า
ก่อนที่จะไปชมคลิปผมเราต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะ
อยากมีทองอยากลองเพชร bling ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่นคือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามา check in ต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่งอยากมีทองอยากลองเพชร bling ถ้าไม่ทำก็ไม่สำเร็จนั่นคือข้อเท็จจริงเข้ามา testing เข้ามา check in ต่อให้กลิ้งก็ไม่ทิ้งไลน์แอดเลสซิ่ง
แรงโมนี่ล้านกว่าเลยบิดทีนี่ล้อขาดเลยอะแบบ สเตอร์รูด นี่ เอาคนนี้ หนูซื้อไปอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ฝาหนูสั่งมาลัง พังไปห้า
อ่า
แต่มันไม่พังหรอกเอาเชื่อมทำใหม่เชื่อมทำใหม่กว่าจะได้อ่ะก็ห้าห้าใบอ่ะกว่าจะทำเป็นอ่ะ
อ่า
ตีบาบ้างพอไปควงบาหมุนบ้างเฮียอะไรบ้างโอ้วุ่นวายหมดตีหลอดแดกขี้
เรายังไม่รู้ตัวเลขที่ว่าตีบ่าเผื่อหลอดอะไรเงี้ยเราไม่รู้ไง
ใช่แต่พอเรา
มันก็ยังไม่นั่นไง เพราะตอนแรกผมทำใหม่ๆก็ช้าเหมือนกันตอนหลังๆทำแป๊บเดียว
แต่ตอนนี้หนูก็เลยไปดูพวกคลิปฝรั่งเนี้ยเราไม่รู้จะถามใครไม่กล้าโทรถามกันเนาะ เราก็ดูคลิปฝรั่งแม่งก็พาทำนู่นนี่นั่นวัดระยะ
แล้วได้ซื้อไอ้นี่มาเปล่าอะไรนะ ที่เขามา น็อก น็อกให้มันอุณหภูมิในอ่าไนโตรเจนเหลวนะถ้าดูฝรั่งเนี่ยต้องมีไนโตรเจน
อ๋อในต้นเจนเหลว
ซื้อ
ไนโตรเจนเหลวซื้อ
ซื้อ
โอ้แน่นอนเลย
แน่นอนนะ
เออ
ซื้อมันเป็นมันเป็นสเปรย์ความเย็น
อืม
สเปรย์ความเย็นทำให้มันติดลบสามสิบสี่สิบองศา อืมแล้วก็ ลนฝาหน่อยแล้วก็หยอดพรึบลงไป แล้วก็เป่า
แน่นป่ะ
มันก็มันก็พอได้นะ
แน่นป่ะ
แต่ทั้งนั้นก็ต้องตีอัดอยู่ดีอ่ะ หนูก็ตีแล้วก็ใส่น้ำยากันคายเขียวอ่ะจบเรื่อง
อ๋อ เฮ้ยมันไม่ดีนะใส่น้ำยากันคายอ่ะมันต้อง
มันพาทำ
จริง มันต้องใช้น้ำมันเครื่อง
เนี่ย
จริง
มันพาหนูทำหนูก็ทำเหมือนมัน
เหรอ
อืม ไอ้พวกไอ้หลังอ่ะ จะเรียกมาตบอยู่
โอ้ยพอมันร้อนแล้วมันละลายนะ
ใช่ไหม
เออแต่ถ้าน้ำมันเครื่องอ่ะมันร้อนแล้วมันเหนียวอ่ะ
หนูหมด ใช่
เออ
หนูไปหมดค่าเครื่องมือที่มันพาทำนะไม่ว่าจะเป็นโฮเกต โอ้บอเกตเอ่ยวัดนอกวัดในดิจิตอลแปดหมื่นน่ะ ซื้อมานั่งวางทำฝาเดียวกูวางอีกแล้วฝาเดียววางอีกแล้วไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยแต่มันก็มันก็โอเคอะ แต่วันนี้อยากดู dyno
จัดให้
รีวิว dyno ดีกว่า
ได้
แล้วเดี๋ยวขอของแรงกลับไปที่บ้านหน่อย
แล้ว แล้วเราอยากได้อะไรกลับไปอีก
อยากได้ cam สี่วาล์ว
แคมรุ่นไหนฮะ
cam สี่วาล์ว ต้องปรึกษาลูกพี่แล้วเพราะว่า ตอนนี้ก็ มีเพื่อนเยอะเลยนะตั้งแต่ทำสี่วาล์วมา ปลาฉลามเอ่ยปลาวาฬเอ่ย
มีใครบ้างมีใครบ้าง
ยังยังลงลึกอยู่เลยยังไม่กลับขึ้นฝั่งเลย ยังอยู่ข้างล่างอยู่เลย นะแต่ว่าตอนนี้ก็ ดีขึ้น ก็เลยเนี่ยมาขอแคมลูกพี่ไป ไม่ขอหรอกมาซื้อแหละ นี่ใครอยากได้นะติดต่อได้เลย ช่างเซะมองเทพ เฟซบุ๊กชื่อภาษาอังกฤษจะขึ้นให้ตรงนี้ อืมนั่นแหละโทรรับไม่รับก็มาหาแกหน้าร้านได้เลยนะเนี่ยตัวเนี้ยสงวนราคาที่แปดหมื่นต่อตัว ลูกพี่ขายเท่าไหร่ดีกว่า
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทเท่านั้นไม่ต้องไปหาอะไรเยอะใส่แคมตัวนี้ลดแรงเลย หรือเปล่า
ถ้ามันไม่แรงจริงเนี่ยผมไม่กล้าขายนะพันห้า
ใช่ไหม
ใช่
แต่มันต้องแรงแหละเพราะว่าเราต้องเอาไปลองแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย เราบอกก่อนเลยว่าเราไม่ได้ทำเป็นรถแข่ง แต่เราทำเป็นรถ เขาเรียกว่ารถทริปนะพี่เอ็กซ์
ครับ
เป็นรถทริปก็เลยให้แก
ทัวริงทัวริง
touring ก็เลยให้แกปรับแบบ touring มาแบบท้ายลึกๆอะวิ่งประมาณแบบคนอื่นเขาวิ่งกันร้อยเก้าสิบบางส่งงานลูกค้าร้อยเก้าสิบกว่าสองร้อยฮะหนูวิ่งสามร้อยกว่า เอสพันก็มีร้องอะ ฝากด้วยไอ้พวก
ทำไมฝากไว้กับรถ ข้างๆอีกคันหนึ่ง
<laughs> แบกใส่ จี ที อาร์ วิ่งไง พูดเล่นพูดเล่นก็เดี๋ยวลองกันป่ะพี่แจ็คพาเข้าไปดู
ได้เลยครับเจอเลย
dyno รีวิวหน่อยบังนั่งนี่ก็ได้เพราะบังเขาไม่มีแรงเดินแล้วทุกคนเนี้ยบังนอนน้อย
เฮ้ยบางยังไหวอยู่แหม
ได้เหรอ
บาง
เฮ้ยมีเครื่องนี้ด้วยอ่ะ
ขายไหมคุณไหม
หน้าตาแม่งเหมือนที่กูเคยไปเจอมาเลยว่ะไอตัวละเป็นล้านอ่ะ
เป็นไงดูดิ
ไอตัวนี้จะเป็นตัวเป่าลมออกมา
ใช่มีทั้งเป่าและทั้งดูด
ดูดเข้าไปอ่าเป่าเป่าเข้าไปวาล์วปั๊บออกทาง
อ่า
port
ใช่
เขาเรียกว่า test flow
ใช่ครับ
เยดโดโคล่ามัดแต่เครื่องนี้เขาว่าแพงมาก
ก็โดยปกติเนี่ยบางก็จะต้อง เรียกว่าดีไซน์มัน match กับ cam ที่เราจะใช้
ถูกต้อง
ครับ
ต้องทำที่ฝาก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็มาทำให้ match กับ cam
ครับ
ก็คือเอาง่ายๆพูดตรงๆซะ เซตฝายังไงก็ต้องปรับ cam เข้าหาฝา
ใช่ครับ
แล้วก็ท่อนล่างลงไปก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ก็จะเป็นชุดหัวชุดบนน่ะต้อง มีเครื่องมือประมาณนี้
เจอเทพที่นั่น
เอาเอาไปลงที่บ้านสักตัวไหมฮะสจ
อันนี้เหรอครับ
ครับผม
อ๋อน่าจะไม่เหรอครับ <laughs> ขี่รถมาง่ายกว่า
ขี่รถมาดีกว่าเนาะ
แม่งแพงมากแล้วอันนี้คือ
ครับ
<coughs> เป็นห้องเอาไว้จอดรถ
จริงๆเป็นห้องที่เขาจะทำ training
training อ่ะแล้วเปิดคอร์สสอนกันบ้างหรือยังเนี่ย
อ่า training center คือก็มีคอร์สที่เป็นสูตรรถแข่งแล้วก็คอร์ส modify คอร์สโปรมืออาชีพเลย
ก็ยังรับอยู่ตลอด
ใช่
เอางี้งั้นเดี๋ยวหนูมาเรียนจริงจังเลยดีกว่า
ได้เลย
ต้องมาอยู่นี่กี่วัน
จริงๆอ่ะเรามีจะทำคอร์สปฏิบัติแต่ว่ามันมาปิดเคอร์ฟิวเมื่อ สองเดือนที่แล้วเนี่ย
อืม
ก็คือเรียนสามวันบางเนี่ยรับคนจ่ายตังค์กันมาเยอะแล้ว
อืม
แต่ปรากฏว่าเขาห้าม
ปกติคอร์สเท่าไหร่ดีกว่า
คอร์สเนี่ยมีตั้งแต่ถ้าเป็นโปรรถแข่งก็อยู่ตอนเนี้ยโปรให้ช่วงโควิดอยู่ สี่พันห้าร้อย
หนูจ่ายหมื่นหนึ่งเรียนคนเดียวเลยไม่ยุ่งกับใครได้ไหม
อ่า ได้เลยจัดให้
จ่ายให้บางเลยเดี๋ยวโอนเลย
ครับ
ต้องจัด
จัดไป
รถกูแรงแน่
แต่ แต่ถ้าแบบสำหรับช่างที่แบบว่าอยากแอปพูฟเฉพาะเรื่องเครื่องเรื่องจูน ก็จะมี สามพันห้าร้อย มีโปรอยู่
ก็คือเรียนจบเลยอ่ะให้สองหมื่นอ่ะทุกอย่างอ่ะ
จัดไปอย่างนั้นเลย
อืม
โอเคอย่างนี้เก่งแน่นอนใจถึง
น้องๆครับพี่ไม่ได้แอคนะครับคือแบบว่าพี่แบบโง่ไงเลยต้องแบบว่ามาเรียนหนังสือเหมือนพวกเองอ่ะไม่มีใครอ่านหนังสือออกตั้งแต่เกิดหรอก
ก็มันใช่มาเรียนภาคปฏิบัตินี่คือมีเจีย
ต้องเรียน
cam วัด flow ใช้ flow test ด้วยนะ
เจเองด้วย
เจีย port ด้วยแล้วก็วัด flow ด้วย
สุดท้ายนี่คืออะไรรู้ไหม
ครับ
กลับไปอยู่บ้านไม่มีเครื่องไง โคตรอยากได้ซื้อไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูห้อง
แล้วก็ไป test dyno ด้วยสอนจูนแล้วก็ test จูนบน dyno ด้วย
สรุปแล้วต้องซื้อ dyno ด้วย
ก็
เฮ้ยพี่ไอห้องนี้มันเหมือนห้องซ้อมดนตรีเลยนี่หว่า
ใช่ครับว่างๆเราก็จะเล่นดนตรีกันนี่มือเบส
ใช่เหรอ อันนี้มือเบสเหรอ
แนะนำแนะนำไม่รู้จักอีกที
อันนี้สอทอกี้โดดนอน
อ่า อะยังไงสอดอกี้
พร้อมอ่ะพร้อมเสมอ
นี่ นี่เป็นไง
ไอ้กี้แม่งเกี่ยวกาดตลอด
เกี่ยวกาดอย่างเดียว
พี่แล้วอันนี้คือ หน้าจอธรรมดา
ใช่
แล้วก็จะมีโน้ตบุ๊ก
ครับ
ส่งขึ้นจอนี้
ใช่ครับตัวนี้จะมีจอสองตัว
แล้วก็จะมี พี ซี ตัวหนึ่ง
พี ซี ตัวหนึ่ง
แล้วก็เอาง่ายๆไอตัวเนี้ยเท่าไหร่นะไดโน่เนี่ย
ตัวแท่นเนี่ยเราเป็นรุ่นสตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
อ่าสั่งสตาร์ท
มือหมุน
ใช่
เอาจริงปะเนี่ย
มือเอานิ้วสตาร์ทครับถ้าเป็นรุ่นสตาร์ทนิ้วแล้วกัน
อันนี้คือนิ้วสตาร์ท
อ่ากดแช่ ลูกกลิ้งหมุน
เอาลูกกลิ้งหมุนเลย
ลูกกลิ้งหมุนปั่นล้อติด
ปั่น ปั่นเครื่องติดเลย
ปั่นล้อหลังใช่
เฮ้ยเย็ดโดแจ๋วแล้วตอนนี้อาสงวนลิขสิทธิ์คือราคาเท่าไหร่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเฉพาะเฉพาะไอตัวไอตัวนี้
อ่ะแยกดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ย สามแสนหนึ่ง
อ่ะ
ส่วน พี ซี เนี่ยก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้สเปคไหนแต่นี่มันเป็นเกมเมอร์ของกี้มัน
จะใช้สเปคไหน
ก็เลยแพงหน่อย
อ๋อพ่อปล้นมา
ใช่
แล้วมึงต้องไป
เขาให้มันเลิกเล่นเกมไงมันติดเกม
มึงต้องไปเคลียร์กับพ่อแล้วล่ะ
เขาก็เลยซื้อไอ้นี่ให้มันแทนแทนเจแคม
ก็เลยให้มันมาเล่นแท่นเจแคมแทน
แทนเจแคมแทนใช่
แล้วทุกวันนี้เล่นแท่นเจแคม
ใช่
ทุกวัน
เออ
แสดงถ้ารถหนูแรงนี่พอไอ้กี้เลยนะ
ใช่
ไอ้กี้เจียแคมให้
นี่ถ้าถ้าแคมใส่แล้วไม่วิ่งโทรมาหากี้
โทรด่ากี้ไม่ต้องโทรโทรด่ากี้เลย
ใช่ มึงก๊อฟมึงจัดการยังไงวะอะไรเงี้ย
เออ เอาง่ายๆคือเฉพาะแท่นเนี่ยสามแสนหนึ่ง
ครับผม
แล้วพวกคอมก็แล้วแต่เราจะไปหามา
ใช่โดยปกติก็ต้องสตาร์ทแต่สองหมื่นห้าขึ้นไปก็ใช้ได้ละ
ตีสักสามแสนห้าจบ
ใช่
มันไม่ได้หนักตรงนั้น
มันหนัก
มันหนักตรงห้อง
ระบบ ห้องใช่
ถามว่าห้องเนี่ย เราได้ห้องมาแล้วเนี่ย เรายังเออเราได้ตัวนี้มาแล้วเราจะทำห้องเราต้องมีงบเท่าไหร่
คืออันเนี้ยเราทำห้องเรียกว่ามาตรฐาน
อืม
ในเรื่องของการเอาอากาศเข้าอากาศออกเรื่องของ flow test ของ flow ลมเนี่ยคือ เนื่องจากบังเป็นคนจูนเองด้วยเราก็ต้องห่วงเรื่อง
อืม สุขภาพ
สุขภาพเรื่องที่เราสูดก๊าซคาร์บอนอะไรเงี้ยเราก็ใช้
อ่า อ่าฮะ
flow หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็ ระบบเอาอากาศเข้าและอากาศออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนเจ็ดแสนแปด
เฉพาะ
เฉพาะ
พัดลม
พัดลม
สองตัวนี้
ใช่เป็นตัวเดียวอันนี้เป็นทางเข้าอย่างเดียวเลยไม่มีพัดลม
อ่ะแล้วทางออกอ่ะ
ทางออกใช้พัดลมตัวใหญ่ตัวเดียวเลย
อ่ะแล้วตัวนี้มันเข้ามายังไงมันเข้ามาเพราะแรงดูด
แปดพัน ดูดอย่างเดียวเลย แปดพัน ซี เอฟ เอ็ม พัดลมตัวขนาดนี้
พัดลมบ้างลำควายนั่นเอง
ใช่
ถ้าไปเป่าเจ้าเมืองปิวฮาตาเลีย
พัดลมนี่ตัวสูงเท่าสจเลย
ใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวพาไปดู
ไหนเราขอส่องได้ไหม
นี่พูดไปมันอยู่ข้างนอกนู่นครับ
อ๋อเอาง่ายๆก็คือห้องเนี้ยเราก็ต้องมาเขาเรียกว่าทำห้องรีโนเวทห้องให้มันเป็นเฉพาะรุ่นของมัน
ก็คือเก็บเสียง
อืม
บุผนังเก็บเสียง
อืม
ครับแล้วก็ทำช่องอากาศเข้าและอากาศออก
อืมเอางี้อยากฟังเสียงคันเนี้ย
ใช่
งั้นเปิดวาร์ปไปฟังเลย
แล้ว